ละปัญหาต่างๆของภูเก็ต ซึ่งผมว่าทุกคนที่อยู่ในภูเก็ตรู้ครับ ว่าปัญหาต่างๆในภูเก็ตมีอะไรบ้าง เราอาจจะเป็นจังหวัดที่มีการท่องเที่ยว เขาว่ากันว่าภูเก็ตเนี่ย เป็นจังหวัดที่โดดเด่นด้านการท่องเที่ยวถูกต้องไหมฮะ แต่อีกด้านหนึ่ง ที่มันเกิดขึ้นควบคู่กันไปก็คือจังหวัดแห่งนี้ ก็เต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน จริงไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยไอความโดดเด่นด้านการท่องเที่ยวเนี่ย มันก็มีในเรื่องของการทุจริตแอบแฝง ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เราอาจจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียก็ดีจีนก็ดีนะครับ เอ่อตอนที่ผมมาจากกรุงเทพเนี่ยผมเห็นนักท่องเที่ยวอินเดียก็เยอะ หลายๆประเทศมาเที่ยวที่เมืองไทย แต่ถามว่ามีปัญหาไหม มี แล้วปัญหาพวกนี้เนี่ย เอาเข้าจริงผ่านไปกี่ปีกี่ปีเนี่ยแก้ไขได้ไหม แก้ไขไม่ได้หรือไม่ได้แก้ไข ดังนั้นเนี่ยผมกำลังบอกกับพี่น้องว่า จังหวัดภูเก็ตจริงๆแล้วมันมีศักยภาพเยอะมาก แต่ศักยภาพนี้ไม่ได้ถูกปลดปล่อยและพัฒนาอย่างจริงจัง เพราะการทุจริตคอร์รัปชันมันเต็มไปหมด พี่น้องชาวภูเก็ตที่รักครับ พี่น้องเชื่อไหม เวลาเราพูดถึง จี ดี พี เนี่ย จี ดี พี เนี่ยมันเป็นตัวเลขเขาเรียกว่ามวลรวมของเศรษฐกิจ ของประเทศเรา เราจะใช้ตัวเลขนี้ในการชี้วัดในเรื่องของการเติบโตด้านเศรษฐกิจ หลายครั้งเวลาเราดูข่าวเศรษฐกิจเนี่ยประเทศของเราก็เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นานๆทีจะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขพวกนี้ เวลาเราเห็นโอ้ย สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยตบมือดีใจ คนที่เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจดีใจเพราะว่านั่นหมายความว่าเศรษฐกิจมันเติบโตขึ้น แต่พี่น้องเชื่อไหมว่าถ้าประเทศของเราไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันเลย จี ดี พี ขึ้นทันที สองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรหมายความว่าเม็ดเงินที่มันมีการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันไปกองอยู่กับมาเฟียมันไปกองอยู่กับอาชญากรมันไปกองอยู่กับ บรรดาข้าราชการที่ไม่สุจริตเนี่ยจำนวนมาก และเม็ดเงินเหล่านั้น จำนวนมาก เป็นของคนภูเก็ตครับ เม็ดเงินเหล่านั้นจำนวนมากสามารถถูกใช้ในการพัฒนาภูเก็ตให้ดีกว่านี้ได้ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีความชื่นชมนะครับ กับรัฐบาลในเรื่องของการที่ต้องการเห็นการทำให้การท่องเที่ยวดีกว่านี้ แต่ปัญหาที่เราเจอมาโดยตลอดก็คือว่าเอาล่ะเราอาจจะเปิดฟรีวีซ่าเราอาจจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในประเทศของเราเข้ามาเที่ยวในภูเก็ตของเรา แต่คำถามสำคัญก็คืออะไรคือมาตรการในการรับมือ เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศไทยการรับมือที่ว่า คือการทำให้ผลประโยชน์ดังกล่าวเนี่ยอยู่กับคนไทยอย่างแท้จริงทำยังไงให้ผลประโยชน์นั้นเนี่ยอยู่กับพี่น้องชาวภูเก็ตอย่างแท้จริง วันนี้ พูดถึงรัสเซีย เราก็เห็นใช่ไหมครับว่านักท่องเที่ยวรัสเซียมาเที่ยวภูเก็ตจำนวนมากแต่มีปัญหาไหม ปัญหาที่ว่าคืออะไรบ้างฮะ เราสักเรื่องหนึ่ง อ่าเช่ามอเตอร์ไซค์ชนชาวบ้าน อ่ายาเสพติดอ่ามีอะไรอีกฮะ เป็นไกด์เองแย่งงานคนไทย ถูกไหม ไปตั้งนอมินีมาซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ถูกไหม มีมาเฟียรัสเซียไหม เดือดร้อนคนไทยไหม ก็คงต้องมีเดือดร้อนแน่นอนแล้วถามว่าพี่น้องในห้องนี้เนี่ยทุกคนรู้ว่าปัญหาแบบนี้มีแล้วเจ้าหน้าที่รู้ไหม รู้แล้วเขาแก้ไหม นี่แหละฮะ ปัญหาคลาสสิกของประเทศเรา รู้ทุกอย่างแต่ไม่แก้ คอร์รัปชัน จ่ายส่วย ถูกไหมฮะนี่คือสภาพที่เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยผมกำลังบอกกับพี่น้องว่า ผม และพรรคก้าวไกล เราพร้อมที่จะสนับสนุน ทุกความพยายามในการผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศของเราดีขึ้น แต่เราก็ยืนยัน ว่าเศรษฐกิจของเราจะไม่มีทางไปได้สุดตราบใดที่การทุจริตคอร์รัปชันยังมีอยู่ ในห้องนี้ใครอยู่ในภาคอสังหาริมทรัพย์บ้างครับ เอ่อช่วยบอกผมหน่อยว่าภาคอสังหาริมทรัพย์เวลาที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับอำเภอเกี่ยวข้องกับเทศบาลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีใต้โต๊ะเลย ยืนยันได้ไหมครับ นี่แหละครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับใครอยู่สถานบันเทิงบ้างฮะ มีไหมฮะ ช่วยยืนยันกับผมหน่อยได้ไหมครับว่าในธุรกิจสถานบันเทิงไม่มีการจ่ายส่วยจ่ายใต้โต๊ะเลย จ่าย จริงๆเราแก้ปัญหาภูเก็ตได้เราแก้ปัญหาประเทศไทยได้หมดเลยนะฮะ ผมกำลังจะบอกกับพี่น้องอย่างนี้ว่า ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันวันนี้เป็นปัญหาที่ใหญ่จริงๆและมันเป็นปัญหาที่ทำให้ภูเก็ตเป็นเมืองระดับโลกไม่ได้ วันนี้เนี่ยผมกังวล ผมกังวลมากว่าภาพลักษณ์ของภูเก็ตที่เขาบอกว่านี่คือเมืองท่องเที่ยวนี่คือเมืองที่หาดทรายสีทองนะครับเป็นเมืองที่เต็มไปด้วย เขาเรียกว่าเป็นเมืองสวรรค์แต่ผมกังวลว่าสุดท้ายคนเขาจะจดจำว่าภูเก็ตคือเมืองทุจริตนะ แล้วถ้าเป็นแบบแบบนั้นเนี่ยคนเขาจดจำแบบนั้นเนี่ย สุดท้าย ภูเก็ตจะไม่เหลือภาพลักษณ์อะไรเลย ดังนั้นเนี่ยผมถึงต้องบอกกับพี่น้องว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ และแนวทางที่เราพยายามทำ พี่น้องอาจจะเห็นผมในบทบาทของการพูดเรื่องตำรวจ พี่น้องอาจจะเห็นผมพูดในเรื่องของตั๋ว อย่างเช่นตั๋วช้าง ล่าสุดมีตั๋วแมมมอสนะครับตัวตัวแมมมอสนี่ มีแค่คนเดียวในประเทศนี้ที่ได้นะครับคนอื่นยังไม่ได้ ทั้งหมดที่ผมพูดมาก็เพื่ออะไรฮะ เพื่อที่จะบอกว่า เรามีความจำเป็น ที่จะต้องปฏิรูปองค์กรตำรวจ เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าตำรวจมีหน้าที่ที่จะต้องรับใช้พี่น้อง ตำรวจมีหน้าที่ที่จะต้องไปจัดการไปปราบคนที่มีอิทธิพลมาเฟียรัสเซียจัดการได้ไหมครับถ้าตำรวจเราแข็งแรง จัดการได้ครับอย่างน้อยไปจับถูกไหมถ้าตำรวจเราไม่มีทุจริตคอร์รัปชันถ้าตำรวจของเราไม่มีการรับส่วยไม่มีการรับสินบนถามว่ามาเฟียหรือคนที่เป็นคนรัสเซียซึ่งมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะประกอบอาชีพได้ไงฮะ ก็ไปจับถูกไหม แล้วจับแล้วเนี่ยทำไงต่อมันก็ต้องส่งตัวกลับไปส่งตัวกลับไปเนี่ยคุณมาทำผิดในบ้านของฉันเนี่ย อนาคตเขาจะกลับมาอีกก็กลับมาไม่ได้ไงฮะก็แบนเขาไปเท่านั้นเอง กรณีเคสแบบตู้ห่าว จริงๆตู้ห่าวเนี่ยเกี่ยวข้องกับภูเก็ตด้วยถูกไหมฮะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องเผาสวนงูถูกไหม เนี่ยคือคนจีนที่ก่อวีรกรรม ผมไม่ได้บอกว่าคนจีนทุกคนเป็นคนแย่นะครับ คนจีนดีๆมันก็มีแต่ว่าจีนไม่ดีมันก็มี ที่ผ่านมาเนี่ยเราให้วีซ่าคนจีนเป็นวีซ่า on arrival นะครับยังต้องจ่ายค่าธรรมเนียมบ้างรัฐบาลบอกว่าต่อไปนี้ฟรีวีซ่า ขนาดพอมีวีซ่าพอกรองกันบ้างเนี่ยยังเจอเคสแบบตู้ห่าวถามว่าถ้าฟรีวีซ่าเนี่ยเราจะเจอตู้ห่าวกี่คนนะฮะ แล้วถามว่าเรามีการเตรียมความพร้อมอะไรบ้างไม่มีเลย ผมถึงต้องบอกว่าวันนี้โจทย์สำคัญของประเทศเราไม่ใช่แค่ภูเก็ตคือเรื่องตำรวจฮะ แล้วถ้าตำรวจเราแข็งแรงตำรวจเราไม่ทุจริต ผมเชื่อว่าบรรดามาเฟียธุรกิจผิดกฎหมายยาเสพติด ปราบได้หมดครับ แต่การที่จะแก้ปัญหาเรื่องตำรวจ ให้ไม่ทุจริตไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่ายเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนต่างๆนะครับมีทั้งหมดกระดุมห้าเม็ด ผมนำเสนอต่อรัฐบาลไปแล้ว เดี๋ยวรอดูว่ารัฐบาลจะตอบว่ายังไง แต่สิ่งที่ผมก็ต้องบอกต่อไปว่าถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาเรื่องทุจริตเนี่ยมันก็ต้องแก้อีกหลายๆกฎหมายที่เกี่ยวข้องกันด้วย เมื่อกี้โค้ชแซมก็คงพูดไปแล้วว่าอย่างสถานบันเทิงเนี่ย จริงๆผมก็ทราบ ไปไถเงินสถานบันเทิงกันอะ มีหน่วยอะไรบ้างผมรู้ นะครับผมรู้ แล้วเผลอๆนะไอ้ที่ไปไถเงินไม่ได้มีแค่ตำรวจด้วยถูกไหม มีหลายหน่วย นะครับ รู้หมดแหละแต่ปัญหาก็คือว่า วันนี้เนี่ย ภูเก็ตอยากจะเป็นเมืองท่องเที่ยว จริงๆแล้วการพัฒนาเมืองท่องเที่ยวโดยที่อย่างภูเก็ตที่ไม่ต้องใช้เงินนะครับ พี่น้องทราบไหมทำอะไร แก้กฎหมายที่เป็นอุปสรรคครับ อย่างเรื่องสถานบันเทิงเนี่ยอยู่ในกระทรวงมหาดไทย เดี๋ยวโค้ชแซมเนี่ยเขาจะไปถามรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยให้ว่าเมื่อไหร่จะแก้ นะครับ อันนี้ถ้าเราแก้ได้นะครับแก้กฎหมายปุ๊บ เราจะเปิดให้สถานบันเทิงนะครับสามารถที่จะเปิดระยะเวลาเพิ่มขึ้นได้ แต่คำถามต่อไปก็คือเอาถ้าเปิดเปิดขยายเวลาได้เนี่ยคนเขาจะหลับจะนอนทำยังไงอันนี้มันต้องคุยกันมันอาจจะต้องมีการจัดโซนนิ่งมันอาจจะต้องมีในเรื่องของพื้นที่มันต้องหาจุดที่มันอยู่ร่วมกันได้ เพราะถึงที่สุดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวภูเก็ตไม่มีใครอยากกลับบ้านตีสองหรอกฮะ ถูกไหมฮะ สี่ห้าทุ่มเนี่ยเพิ่งมาเริ่มเลยอยู่ไปทักตีสองเอ้ายังไม่ทันเมาเลยเนี่ยใช่ไหมเราต้องยอมรับว่านักท่องเที่ยวเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเขามาเที่ยวได้ไม่สุด ภูเก็ตจะไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ แล้วถ้าภูเก็ตไม่มีนักท่องเที่ยว แล้วเขาเลือกที่ไปที่อื่นที่เขาสามารถท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่ ภูเก็ตลำบากนะฮะ ผมคิดว่าพวกเราเรียนรู้เป็นอย่างดีว่าในช่วงเวลาที่ภูเก็ตไม่มีนักท่องเที่ยวอย่างอย่างโควิดเนี่ยบรรยากาศภูเก็ตเป็นยังไง ผมแทบจะตอนที่ผมมาภูเก็ตตอนนั้นเนี่ยผมน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวรายแรกๆเนี่ยฮะหลังโควิดเนี่ย นะครับเพราะว่ามาทำงาน คนขับรถตู้บอกผมว่าหกเดือนที่ผ่านมาตอนนั้นนะครับช่วงโควิดเนี่ย ผมเป็นลูกค้ารายที่สอง ในรอบหกเดือน ลองคิดดูฮะนี่คือสภาพของ เศรษฐกิจภูเก็ตถ้าไม่มีนักท่องเที่ยว ดังนั้นมันต้องหาจุดที่มันอยู่ร่วมกันได้ แล้วตรงนี้แหละครับคือกลไก ที่เราอยากให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ทีนี้การที่จะมีกลไกเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ย มันก็ไม่ควรจะรอให้เรื่องไหนเป็นปัญหาแล้วค่อยมาตามแก้ตามเช็ด เรื่องไหนที่พี่น้องอยากเห็นบ้านของเราอยากจะเห็นจังหวัดของเราเป็นยังไงเนี่ย เราก็ควรจะมีสิทธิ์ตรงนี้ตั้งแต่ต้น นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพรรคก้าวไกล เราถึงเสนอในเรื่องของการทำให้ท้องถิ่นนะครับมีอำนาจในการที่จะจัดการตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงผลักดันในเรื่องของนโยบายกระจายอำนาจ ถ้าเราไม่กระจายอำนาจ พี่น้องมีปัญหาอะไร ถูกไหมฮะ พี่น้องต้องไปพบใครครับ เราอาจจะต้องไปพบผู้ว่า เราก็อาจจะต้องไปพบนายอำเภอ อ่ะอาจจะมีบ้างอบจเราก็อาจจะไม่ต้องไปพบ บางทีเรื่องเดียวกันเนี่ยเรื่องเดียวกันนะแค่เรื่องเดียวนะ เราต้องวิ่งไปพบทุกองค์กรเลยถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเรากระจายอำนาจอ่ะ บางทีเราไปพบแค่หน่วยงานเดียวนะก็คือไปในชั้นของอบจเลยเลยก็ได้แล้วเขาก็มีอำนาจในการสั่งการทุกระดับ วันนี้มันก็มีปัญหาระหว่างอบจ ผู้ว่าราชการเทศบาลตกลงบางทีเนี่ย เถียงกันไม่จบว่าใครต้องเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้ ถ้าเรากระจายอำนาจนะครับเราไปบอกผู้ว่าของภูเก็ต ปกติเราไปบอกผู้ว่าเราไปร้องเรียนผู้ว่าทำไม่ทำเราไล่เขาได้ไหม ไม่ได้ เราบอกว่าเฮ้ยรอบหน้าไม่เลือกแล้วผู้ว่าปัจจุบัน ไล่ได้ไหม ไม่ได้ เอผมพูดถึงผู้ว่าภูเก็ตอันนี้ผมไม่ได้แซวหรือแซะอะไรเขานะครับผมเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนที่มีวินัยแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีแต่ผมกำลังพูดถึงระบบ แต่ผมขอทดสอบพี่น้องชาวภูเก็ตหน่อย วันนี้ผู้ว่าชาวภูเก็ตชื่ออะไรฮะ อ่าเกษียณแล้วนะเกษียณแล้วนะเกษียณแล้วนะ ไม่ได้เหรอจำไม่ได้เหรอ อ้าวตอนตอนกรุงเทพเนี่ย ผู้ว่าเขารับตำแหน่งวันแรกเนี่ยชื่อว่าอะไร ทำไมรู้อ่ะ เป็นคนภูเก็ตแล้วไปเชียร์ผู้ว่าที่กรุงเทพทำไม ความชอบ เอาในนี้ใครใคร ใครไม่รู้บ้างครับว่าผู้ว่ากรุงเทพมหานครชื่อว่าอะไร สรุปว่าทุกคนรู้หมดนะ เอาในนี้ใครรู้ว่าผู้ว่าภูเก็ตคนที่กำลังจะมารับช่วงต่อจากผู้ว่าณรงค์เนี่ยชื่อว่าอะไรมีใครรู้บ้างไหมฮะ ชื่ออะไรนะ โสพลสุวรรณรัตน์นี่ต้องเปิด Google มีอยู่แล้วนี่คือเซฟเก็บไว้เลย แต่แต่ยังต้องใช้ตัวช่วยคือมือถืออยู่ คือผมต้องบอกว่าผมไม่รู้จักท่านเนาะ ท่านผู้ว่าผมไม่รู้จักเนาะ แล้วก็ ไม่ได้มีอคติอะไรแต่ผมพูดในเชิงระบบว่า ถึงที่สุดเนี่ย วันนี้เพราะเราไม่มีสิทธิ์ในการเลือก เวลาเรามีปัญหาแล้วเขาทำหน้าที่ไม่ดีอ่ะ เราทำอะไรเขาไม่ได้เลย เราทำอะไรเขาไม่ได้เลย จะทำได้อย่างเดียวพี่น้องต้องจัดม็อบไปศาลากลางอะครับ แล้วทำไมชีวิตความเป็นประชาชนเดือดร้อนจากปัญหาอยู่แล้วเนี่ยทำไมเราต้องเหนื่อยขนาดนั้น ถ้าเป็นผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งเขาทำหน้าที่ไม่ดี เราก็ไม่ต้องไปเลือกเขา อ่ะถ้าเกิดเขาบอกว่าไอ้บางคนใช่ไหมมันก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นมีหัวคะแนนอะไรก็ ก็ไม่เป็นไรก็เลือกกันต่อไปเลือกคนไม่ดีกันต่อไปแต่อย่างน้อยเนี่ย เราเลือกใครไปแล้วเขาทำไม่ดีเนี่ย เราเป็นคนรับผิดชอบเองไง แล้วถ้าเรายังบอกว่าเรายังอยากเลือกเขาต่อก็ไม่เป็นไรก็ก็กระบวนการประชาธิปไตยเป็นแบบนั้น แต่ให้เราต้องอยู่กับคนที่เราไม่ได้เลือกไปเรื่อยๆเนี่ย ไอเนี้ย มันคือระบบที่มันไม่ดี ดังนั้นวิธีการที่ จะทำให้เสียงของพี่น้องประชาชน ดังที่สุด พี่น้องสามารถบอกได้ว่าอยากเห็นภูเก็ตเป็นยังไง การเลือกตั้งท้องถิ่นนี่นะครับ ทำให้ผู้ว่าของภูเก็ตมาจากการเลือกตั้ง นั่นคือเหตุผลที่พรรคก้าวไกลเราต้องการแก้รัฐธรรมนูญแล้วทำให้การกระจายอำนาจเกิดขึ้นอย่างแท้จริง แล้วถึงวันนั้นพี่น้อง ลองจินตนาการเล่นๆภาษีของพี่น้อง จังหวัดที่ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันที่ จี ดี พี มันขึ้นทันที สองเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วบวกกับภาษีของพี่น้อง พี่น้องอยากให้ภูเก็ตเป็นอะไรเป็นได้ทั้งสิ้น และผมเชื่อว่านี่คือความเปลี่ยนแปลงและนี่คืออนาคตของภูเก็ตแล้วผมมั่นใจว่าภูเก็ตจะกลายเป็นเมืองระดับโลกเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวที่คนทั่วโลกอยากจะมาวันนั้นจะเกิดขึ้นถ้าเสียงของพี่น้องดังขอบคุณครับ
สุดท้ายนะครับผู้แทนพระสงฆ์พรรคก้าวไกลคุณรังสิมันต์ โรมนะครับ
ไม่รู้จะต้องมีคำถามไหมแต่ผมเข้าใจว่าผมใช้เวลาไปพอสมควร
ครับเดี๋ยวคำถามรวบรวมแล้วส่งทางนายกทีเดียวเลยก็ได้
ได้ แต่พี่แต่พี่น้องไม่ต้องกังวล นะครับภูเก็ตมีสสภาคใต้เนี่ยนะครับก็มากองอยู่ที่ภูเก็ตสามคนนะครับดังนั้นเนี่ยภูเก็ตไม่แบ่งปันให้คนอื่นเลยเนาะไม่แบ่งปันให้จังหวัดอื่นเลย ปรากฏว่าพอผมพูดประโยคนี้งั้นรอบหน้าภูเก็ตเอาคนเดียวพอ <laughs> คงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่ใช่อย่างนั้นเอาเป็นว่ารอบหน้าก็รู้จักใครก็บอกกันนะกันนะบอกต่อกันแล้วกันนะครับก็แต่วันนี้ไม่ได้มาหาเสียงนะครับวันนี้มาเพื่อชวนคุยชวนคิดนะครับในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมันเป็นเรื่องสำคัญมันเป็นเรื่องที่จะทำให้ภูเก็ตเนี่ยเปลี่ยนไปเช่นกันทำไมเราต้องพูดกระจายอำนาจทำไมเราต้องพูดถึงเรื่องของการทำให้ผู้ว่ามาจากการเลือกตั้ง เพราะคนคนนั้นกำลังทำหน้าที่แทนพี่น้อง เขากำลังพูดแทนพี่น้องแล้วถ้าเขาทำไม่ดีพี่น้องก็ไม่ต้องเลือกอีกแค่นั้นเองนะครับดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ชวนคิดและร่วมกันกำหนดอนาคตของคนภูเก็ตของจังหวัดภูเก็ตต่อไปขอบคุณครับ
คุณรวมยิ่งเราพูดครับในโอกาสนี้นะครับก็ขออนุญาตเชิญท่านนายกสมาคมนะครับมอบของที่ระลึกแทนคำขอบคุณนะครับ เราในนามสมาคม เป็นเป็นผู้แทนท่านเดินทางมาไกลดีกว่า ท่านเดินทางมาไกลเป็นผู้แทนอีกตัวนึงครับเรามีใกล้เทศกาลกินเจเดี๋ยวมองเพื่อไปเรื่อย เดี๋ยวท่านอยู่หลายวันนะ กินเจต้องมาอีกแน่นอนนะเราจะเชิญได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับปัญหานะครับเนื่องจากคอร์สของเราเนี่ยมีเวลาจำกัดท่านสามารถเขียนอยู่ในท้าย เอกสาร แบบความพึงพอใจได้ครับทุกปัญหาผมจะทำการรวบรวมถึงมือของสมาพัฒน์